สวัสดีค่ะคุณแอนคุณแอนตำส้มตำให้เรากิน โอ้ย
อย่าสิคะเขินอย่าทำเป็นวิดีโอดิถ่ายภาพอย่างเดียวถ่ายภาพเร็วถ่ายภาพ
วิดีโอเต็มๆเลยแหละค่ะคุณ <laughs> เฮ้ยปีเตอร์ไม่เอาอย่างนี้
เดี๋ยวเราใส่น้ำมีน้ำตาลอยู่ไหมอะ
น้ำตาลปึกไง
น้ำตาลปึกมันไม่ทันแล้วเด็ก เขาเรียกอะไรอะ
น้ำตาลทรายมีอยู่นะ
ไม่ทัน
โอ้ยดูท่าดูท่า เขาแม่ครัวต่างแดน
ค่ะ นี่ปัจจัยในการดำรงชีพนะคะ น้ำตาลเป็นก้อนอยู่เลยอีฉัน
น้ำตาลทรายก็มีนะจะเอาปะ
ไม่เอาละ มันอร่อยหรือยังเนี่ย
โอ้น้ำลายสอใช่ไหมนะ โอ้เอาเลยเต็มที่ เต็มที่ค่ะเป็นยังไง ขาดอะไรปะ
บอกว่าถูกขาดปลาร้าเอาไอ้นี่ที่มันแบบว่ายังไม่ได้ใช้จกปลาร้าหน่อยสิ เฮ้ยอย่าเอาเป็นเรื่องเป็นราวสิ
จริงๆอ่ะ
ภาพไม่ได้นะ
โอ้ยปลาร้าดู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 ให้ดูปลาร้าต่างแดน
กรุณาดูปลาร้า
ปลาร้าต่างแดนนะคะ
ค่ะทำเองนะคะ
อยากให้รู้กลิ่นเหลือเกิน
เฮ้ยมันอร่อยยังพอแล้วเนี่ย
แซ่บ
พอแล้วอร่อยได้แค่นี้แหละเอาจานมา
โอเค
ปีเตอร์อยากอันนี้ลูก